ใส่บักพริกป่นลงไปพี่น้องนะครับ ซิมมึงกัน อืม นัว ฟังพี่น้องมึง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ่อกับผมนะครับพ่อใหญ่ไหมกินแซ่บนะครับคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะนะครับมาเมื่อนี้นะครับพ่อใหญ่ไหมมีมิโน่นะครับ มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าพี่น้องนะครับ นะครับ เป็นซั่วปลาดุกนะครับ พี่น้องนะครับอู้หูตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องนะครับ นะครับ ซั่วปลาดุกนะครับ ต้มใส่น้ำปลาร้านะครับ พี่น้องใส่น้ำปลาแดกนะครับบ้านเฮานี่นะครับพี่น้องนะครับ ครับโอ้โหตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องนะครับต้มน้ำปลาร้านัวๆพี่น้องนะครับ นะครับผู้ใดมักเผ็ดนะครับสายเผ็ดนะครับ ใส่บักพริกป่นลงไปพี่น้องนะครับ อันนี้พ่อใหญ่ไหมก็ต้มใส่หัวหอมนะครับ พี่น้องนะครับ ครับผู้ใดมัก รสใดนะครับก็ปรุงเอานะครับปรุงให้มันมีรสชาตินะครับ อันนี้ใส่น้ำปลาร้านะครับใส่ผงนัวนะครับ พี่น้องนะครับ นะครับ มาพี่น้องมานะครับบ่ต้องเบาโดนพี่น้องนะครับ มาแซ่บๆนะครับ พี่น้อง อืมนัวอีหลีนะครับ พ่อใหญ่ไหมก็ได้แจ่วบองมานำพี่น้องนะครับแจ่วบองนะครับ บรรยากาศก็ยามแลงนะครับ คือเก่านะครับ พี่น้องนะครับ บรรยากาศดีแห้งนะครับร่มดีๆคือเก่าพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องซดน้ำโก๊กๆได้พี่น้อง นะครับ ซิมมึงกัน อืม นัว อืม โอ้เผ็ดดีแห้งนะครับพี่น้องนะครับเอา นะครับก่อนที่ตรวจที่ยาวครับ <coughs> ขออนุญาตนะครับพี่น้องนะครับ เกี่ยเข้านะครับพี่น้อง อ่ะได้ข้าวเหนียวมานำ ปรุงรสชาติให้นัวๆนะครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง <coughs> มาพริกกระคั่วเองนะครับพี่น้องนะครับเผ็ดๆเลยพี่น้องฮะ ใส่เผ็ด สดน้ำโกโก้พี่น้อง ครับหลายๆท่านก็สิกิน เป็นตัวนะครับพี่น้องนะครับแล้วแต่วิธีกินของไผของมันพี่น้อง อืมเผ็ดหลาย อืม อืมปลาดุกไข่พี่น้องนะครับ เมืองไข่พี่น้องนะ อืม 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 <coughs> เผ็ดสุดยอดพี่น้องเอ้ยนะครับ อืม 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 โอ้ <coughs> นะครับนัวแห้งพี่น้องนะครับ ใส่น้ำปลาร้านะครับ ใส่ผงนัวนะครับ พี่น้องใส่ใส่พริกป่นนะครับ ครับ ถือว่าโอเคนะครับ พี่น้องมื้อนี้นะครับ นะครับทั้งเผ็ดทั้งนัวพี่น้องนะครับ เป็นเมนูนะครับบ่ได้กินโดนแล้วนะครับ พี่น้องนะครับก็นำมาฝากพี่ตอนน้องนะครับมื้อนี้นะครับก็ มากับบรรยากาศนะครับค่ำๆนะครับ พี่น้องนะครับบ่ายสามโมงแลงนะครับ พี่น้องนะครับกำลังพอดีนะครับ ลมบีบีคือเก่าพี่น้องนะครับก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับ พี่น้องนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่ ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับพ่อใหญ่ไหมกินแซ่บนะครับครับก็ขอขอบคุณทุกแรงใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ พี่น้องนะครับ กับกระฝากพี่ฝากน้องนะครับก็คือเก่านะครับ พี่น้องนะครับก็ให้ร่ำๆรวยๆนะครับให้มีเงินมีทองใส่บ่ขาดมือนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พี่น้อง ครับก็ คลิปนี้ก็กินสู่พี่สู่น้องเบิ่งซ้ำนี่เนาะครับก็พ้อกันในคลิปหน้าคลิปต่อๆไปพี่น้องนะครับก็คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้สวัสดีครับพ่อใหญ่ไหมไปแล้วครับผมนะครับ